ทีนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องเทียนกอนะครับ วันนี้ผมจะมาอาบน้ำให้นกของผมนะครับ นี่ พี่เพยกับอาถังนะครับที่เลี้ยงมานานแล้วนะครับ แล้วก็ นี่น้องมูหลานนะครับ ตอนนี้เอาเอา ผ้าคลุม ไว้มันอยู่เพื่อกันยุงกัดนะครับ แต่อาถังพี่เพยไม่ต้องเพราะมันมีบ้านเล็กๆให้มันอยู่ข้างในนะครับ คือไปเล่นบาสมาไงก็เลยอาบน้ำให้มันช้านิดนึงนะครับ ไปเล่นบาสมาทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ผมจะอาบน้ำให้มันแล้วนะครับ ผมจะอาบน้ำแบบ ก็แค่แบบ ผมจะใช้กระบอกฉีดน้ำนะครับ เนี่ย มันมีกลิ่นด้วยนะครับ มันเป็นกลิ่นตะไคร้นะทุกคน เนี่ยทุกคนดูนะครับอาทางกับพี่เพยนะครับ มันอยู่นี่ทุกคน เนี่ยบ้านเล็กๆเดี๋ยวผมจะอาบน้ำให้มัน เดี๋ยวผมจะอาบน้ำให้อาถังพี่เพยตัวแรกเลยนะครับ ได้กระบอกฉีดน้ำนี่นะทุกคน พ่อผมอะเขาซื้อกระบอกฉีดน้ำให้ผมนะ เพื่อที่แบบว่าคือเขาบอก คือพ่อผมเขาบอกผมว่า ถ้าจะอาบน้ำให้มันก็ใช้กระบอกฉีดน้ำนี่นะครับ ผมได้ยินแล้วผมก็จะลองใช้ทำตามที่พ่อบอกนะครับ นั่นแหละทำตามที่พ่อบอกนั่นแหละครับ ทุกคนก็ลองดูนะครับว่า นกมันจะ ชอบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ มา นี่นะเป็นน้ำที่ใส่กลิ่นตะไคร้นะครับทุกคน มาลองดู มาทางตัวแรกเลย อ่ะ มันชอบแบบไม่รู้เนี่ยเพยๆด้วย เพยๆฉีดได้เพยๆบ้างนะครับ นะฉีด เนี่ยเปิดประตูกรงออกมานะครับ แล้วก็ฉีด อืม โอเค แค่นี้พอแล้วแหละคือตัวมันเล็กอะทุกคน มันก็เปียกน่าดูแล้วนะครับ มา ต่อไป ให้มูหลานบ้างนะครับ ฉีดให้มูหลานบ้าง ไม่ได้อาบน้ำให้มันนะครับ ผมไม่เคยอาบน้ำให้นกของผมตัวใหม่ๆตัวนี้มาก่อนนะครับ อย่างน้องมูหลานนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะอาบให้มันบ้างนะครับ พูดหาเลย เอามุ้งออกก่อนนะครับ นี่นะครับ เปิดผ้ากันยุงออกนะครับ อ่ามูหลาน ไม่ได้เจอนานนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตู น่าจะเปียกน่าดู <laughs> ฉีดหัวนะโอเคทุกคน แค่นี้พอแล้วนะครับ ไม่อยากให้นกมันไม่สบายนะทุกคน เปียกประมาณนี้ถึงว่าได้อาบน้ำเต็มที่แล้วนะครับ โอเคทุกคน ปิดมุ้งปิดมุ้งให้นกมันพักผ่อนนะครับ มูหลานพักผ่อนนะครับมูหลานมูหลานต้องพักผ่อนนะครับ อ่า โอเคเราก็ให้น้องมูหลานมันพักผ่อนไปก่อนนะครับทุกคน บอกเลยนะว่าน้องมูหลานเนี่ย นกตัวใหม่ของผมตัวนี้นะครับ มัน พูดเก่งมากทุกคนมันพูดไม่ได้หรอกแต่มันส่งเสียงอะคือแบบมันพยายามพูดอะมัน มันส่งเสียงไงมันพูดเก่งวนไปวนมาแบบแวบไปแวบมามัน เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันพูดสวัสดีครับด้วย เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ลืมบอกเลยมันพูดสวัสดีครับได้ด้วยนะแล้วก็มันก็พยายามร้องเพลง Happy Birthday to you ได้ด้วยนะทุกคน เนี่ยเนี่ยมันมันบ่นอะไรของมันอ่ะมันพูดได้ทุกคนแบบ เนี่ยสวัสดีครับเนี่ยมันพูดสวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ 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 ฮะ สวัสดีครับ เนี่ยมันเรียกชื่อตัวเองได้ว่ามูหลานมันชื่อมูหลานเนี่ยทุกคน โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะถ้าชอบคลิปนี้กระทืบไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันคลิปหน้านะทุกคน เราให้นกของผมสามตัวนี้พักผ่อนไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณครับทุกคนยังไงก็ขอให้สนุกแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ